สวัสดีครับพอลลี่ครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
วันนี้มาตามด่วนๆลาๆเนาะนะครับ
ครับ
สารพูดตามในทางเลขตำลาวพอลลี่ได้นะครับ วันที่เท่าไหร่พอลลี่
สิบแปด
วันที่สิบแปดครับ
สิบแปดนะครับก็ตามเพื่อเก่านะครับสำหรับผลงานพอลลี่เลขตำลาว
สิบแปดก็เป็นมื้อนี้แล้ววันที่สิบแปดมั้
อืม
ค่ะ
ครับผมเมื่อเรียกว่าตัวเนี่ย
มื้อนี้ล่ะ ลาว
อ่านะครับก็คอยเบิ่งคอยชมกันไป เอาเบิ่งผลงานของงวดก่อนเนาะ
ค่ะ
ผลงานของที่ผ่านมาครับวันที่ไอ้
อ่า นะครับ
วันที่สิบเจ็ดติ มันบ่แม่นสิบ
อ่า
วันสิบสี่บ่
วันพุธที่สิบหก
ครับ
สิบหก
เออพุธที่สิบหก
ครับมีชุดหกตัวคือเก่าเนาะพอดีเนาะ
ครับครับ
สี่สามหกเก้าศูนย์เจ็ดเป็นงวดก่อนนะครับ เลขสามตัวเขาคือศูนย์สามเจ็ดนะครับก็มี เอฟ ซี คนทักมาอยู่ว่าเอาพอลี่เลขเขามีสิบตัวเด้อพอลี่หกตัวมันกันมันกันถือเบิดปีแล้วเขาว่านะครับ
แม่
อืม
หมอเลยว่าหอยมันง่ายไปเขาเห็นบทบาทมันเมี่ยงแล้วน้องเขาเห็นว่า
ครับครับ
อืมอันนี้มันอันนี้เขาเห็นมีสูตรมีวิธีการนะครับพอลี่ก็
วิธีการจับก็คือเอาแดงใส่แดงเด้อครับเด้อ
อืม
คันคู่หลังนี่คือน้ำเงินกับแดงใส่กัน
ครับผม
คู่หน้าก็แม่นน้ำเงินกับแดงใส่กัน
นะครับ
คู่เฉลียงก็จากตัวบนลงมาหาน้ำเงินจังซี้ครับเฉลียงเป็นตัว
อืม
V
ครับมันไม่จำมั่วนะครับ มีสูตรมีเทคนิคมีอะไรอย่างเดี๋ยวสิเป็นมาหกตัวเนาะพอลี่เนาะ
ครับครับ
ให้พี่น้องผู้ใดเคยเบิ่งเคยติดตามก็สิเห็นดอกส่วนใหญ่เลขกำลังวันที่เขาเฮ็ดมาแต่ละงวดแต่ละงวดเขาสิมีเจ็ดตัวเด้
ครับครับ
เจ็ดตัวเนี่ยเขาเจ้าเข้าตัวหนึงยังยากอยู่ แม่นบ่พอลี่ตามเบิ่งมา
แม่นครับแม่น
อันนี้พอลี่เฮ็ดให้เห็นแล้วนะครับ มีหลักฐานมีผลงานชัดแจ้งนะครับเนาะการจับกันเนี่ยเขาก็มันก็บ่แม่นว่าเขาสิจับแม่นว่านั่นนะครับกับบางครั้งก็จับเขาถูกตรงๆบางครั้งก็
เฮาก็มีอันตัวจับเองไว้ให้อยู่ดอก
นั่นอยู่ เออนะครับก็พิจารณาเอาผู้เขาเจ้าเล่นเป็นเขาเจ้าบ่ได้มาสนหยังก็คิดว่าเจ้าจังซี่ดอกนะครับผู้เขาเป็นเขาดีเขาบอกโอ้ยเขาว่าเขาจะตามมาเบิดสู่คลิปสู่ของแล้วว่าของพอลี่หกตัวนี่มัน
คันบ่
แจ้งอีหลีซั่นว่า
คันบ่ได้บ่เป็นแต่ท่านอยากลงทุนก็เบิ่งไว้ก่อนก็ได้ครับ
เออนะครับเนาะ
เบิ่งไว้ก่อนมันเป็นตาลงทุนบ่คันบ่เป็นตาลงแม่นแม่นคันบ่เป็นตาลงทุนก็อย่าฟ้าวลงก็ได้ครับ
บ่มักก็ผ่านเนาะ อ่านะ ครับผมตามนี้เด้อนะครับในงวดวันที่สิบแปดกรกฎาคมสองห้าหกแปดเด้อนะครับให้มาหนึ่งศูนย์สามนะครับหกเจ็ดสี่นะครับ เด่นหนึ่งกับเจ็ดเปิ้ลศูนย์ศูนย์หกหกนะครับ ตามนี้ผู้ใดจับมากินก็จับเอาเองเด้อนะครับแดงเส้นแดงนะพอดีเนาะ
ครับผม
อ่าแดงเส้นแดงนะครับแดงเส้นแดงก็นอนไร้ตังเนาะ
ครับ
น้ำเงินรวมก็คือศูนย์สามเจ็ดสี่สี่นะครับ แต่แย่งคือศูนย์หกหกศูนย์ศูนย์สี่นะครับตัววีนะครับวีแหลมเนาะคือหนึ่งเจ็ดนะครับกับเจ็ดสามสามนี่เนาะพอดีเนาะ
ครับ
คือพี่น้องจะจับแบบสามตัวแบบได้ก็ลองพิจารณาเบิ่งนะครับอ่ามันก็ออกมาออกชุดเก่าๆมันนี่ละเคยออกนี่ละนะครับเนาะ
มันจะออกเป็นคือ V ชน V นี่
อืมอืมแมน
คือ V ตัวนี้ปึ๊บลงมานี่
แมนวิความยังไง
แล้วบัดนี้มีความ V หงาย
อ่าวิแหลมวินั่นคือนะครับ
ครับ
แต่ว่าสามตัวที่มันก็ ไปอีกแบบนึงแต่เบิ่งเอาพิจารณาเนาะผู้เห็นดูๆก็เข้าใจแล้วล่ะ ผู้ใดเขามาครั้งแรกก็มีผู้มัก เพิ่นก็ติชมเนาะเพิ่นคนก็วางมัก ผู้คนก็ว่ามันมีหกตัว นี่เลขสิบตัวนะ
อืม
โอ้ยมันไงไปบ้านมันเมียงพี่น้องเอ้ยอย่ามาปล่อยไกลๆนี่ไรเถอะเอาเถอะนัก แม่นบ่ว่าลี่
ครับครับโอ้ย
คิดว่าอยากอยากเอาตัวใดมาใส่ก็ง่าย
เฮ็ดหายากเติบอยู่เลยครับนี่
เออ
หายากเติบอยู่ตัวอย่างมันดัง
ถือถือว่าเพิ่นปล่อยไกลเด้ เนาะเพราะว่าอัน ให้เฮาไปเบิ่งกำลังวันนี่มันมีเจ็ดตัวเด้อนะครับที่เขาเฮ็ดกันส่วนใหญ่เนี่ย
ครับ
แต่ปานนี้เขายากอยู่อันนี้เฮาหกตัวยังถือว่าเขาฮอดสามตัว สี่ตัวเนาะบางครั้งเนาะพอดีเนาะ
ครับครับ
บ่มักก็ผ่านเด้อนะครับอืม ต้องตอบเขาเจ้าจักหน่อยแหน่เพราะว่า
เขาเจ้าเว้ามั่ว
ผู้เฮ็ดเขาก็ผู้เฮ็ดเขาก็ต้องการกำลังใจเนาะ
ค่ะ เว้า
ผู้บ่มักก็ผ่านเนาะ
อ่า เว้าง่ายให้ ให้เขาเขียนเอาเขียนเอาติ
อ่า เด้ก็คือว่าเขาเขียนเอาเขียนเอาเนาะ
<chuckles>
เบิ่งพอลี่นะเที่ยงคืนตีหนึ่ง สิมาไลฟ์สดพอลี่ฮอดเที่ยงคืนจังมื้ออยู่
ว่าเพิ่นเฮ็ดจั่งใด
<laughs> ว่ามันเฮ็ดอีหลีว่าฮอดเที่ยงคืนว่านะ
เขาเจ้าสิเว้าง่ายง่ายว่าติ
อืม ว่าไงปานนั้นนะครับง่ายปานเขาเฮ็ดบ้านๆเมืองล่ะ เอานะครับโชว์พอลี่เฮา
เหมือนการจับคู่ของพ่อใหญ่ลีนะครับ
อืม
อาจสิบ่โดนใจก็ได้
อืม
คันเราอยากโดนใจก็มีหม้องจับเอาเองอยู่ครับ
ครับผม ตามนี้เด้อนะครับมี คือเอาเดี๋ยวเด่นให้ตัวเด่นมาพร้อมเนาะ
ครับ
หนึ่งกับเจ็ดเด้อนะครับเลขเบิ้ลศูนย์ศูนย์กับหกหก
ครับวางเด่นวางเบิ้นให้นำครับ
จับให้ อืม จับสามตัวกับศูนย์หกสี่หนึ่งเจ็ดสามเจ็ดหนึ่งสามนะครับ จับให้มักเก้าคู่เนาะก็คือหนึ่งหกสามสี่สิบเจ็ดศูนย์สามเจ็ดสี่ศูนย์สี่ศูนย์หนึ่งศูนย์เจ็ดสามหกนะครับ อืมพี่น้องผู้ใดมักเก่านำเด้อครับบ่มักกับผ่านเนาะ บ่ได้บังคับกันซื้อเนาะพอลี่เนาะ
ครับครับ
อืม เบิ่งไว้เป็นความบันเทิงก็ได้นะครับ วันนี้อาจจะตอบแรงจักหน่อยเพราะว่าเพิ่นคอมเมนต์มา เฮ็ดให้เฮาเสียความรู้สึกเนาะ สำหรับผู้บ่
คัน
อยากให้กำลังใจกันเนาะ
ครับก็ เราเบิ่งไว้แบบว่า อย่าฟ้าวตีก็ได้เบิ่งว่าเบิ่งให้ท่า เบิ่งว่าเราเป็นตาลงทุนบ่คันเป็นตาลงก็จั่งค่อยลงก็ได้ครับบ่เป็นหยัง
ครับผมนะครับเนาะ ผู้เพิ่นให้กำลังใจกันหลายหลาย
ครับ
อืมนะครับ
ผู้ผู้เพิ่นบ่ให้ก็หลาย <chuckles>
สำหรับผู้เพิ่นอยาก อั่น ผู้เพิ่นอยากเห็นอยากรู้ก็เลยต้องได้เฮ็ดให้เพิ่นจั่งซี้ล่ะครับ
หลายอยู่ ผู้ให้กำลังใจก็หลาย
ครับอืม
ผู้ให้กำลังใจแม่ตุ้ยก็ดาย
อืมผู้มักอืมผู้มัก
หลายอยู่เดะ
อืม ผู้มักเขาก็สิชมเนาะ ที่ก็ต้องพอดีพองามเนาะ
ครับครับ
ครับเอาลงเลยครับพอดี นะครับโอ้ยมันไงปานนั้นเขาเห็นเป็นบ้านนั่นเนี่ยเหรอเลยโคกโต อันนี้ก็เห็นอยู่เนาะมันก็เห็นเห็นกันอยู่นะเลขเจ็ดตัวแปดตัวเขาเจ้าก็เฮ็ดอยู่
อยากละหาเพิ่นเฮ็ดถูกดีกว่าเรา
เด้หาเฮ็ด
<laughs> เพิ่นเลยตีมาที่เพิ่นเฮ็ดถูกดีกว่าเรา
เพิ่นเฮ็ดถูกเพิ่นเฮ็ดเอาตั่ว
เออ
<chuckles>
นะครับ เอานะครับ ออกกันหอมปากหอมคอเนาะ
ค่ะ
พอได้เว้าพอได้จากันนะครับพอได้มักกะซื้อบ่มักกะผ่าน
มื้อนี้อยากลงสายจักหน่อยเนาะ เพราะว่ายากหลายอย่าง
อย่างเนาะ
ค่ะ
พอดีอั่น มีคนโทรมาใหม่อยากได้แบบใหม่พอดีเฮ็ดขอแบบเก่าไปแล้วเฮ็ดแบบใหม่แล้วเลยโทรขอแบบเก่าเลยได้แก้ใหม่อีก
เลยได้แก้ใหม่ครับ
ก็เลยสาย
อืม ก็เลยได้สวยเนาะ ย้อนเขาเจ้าขออยากขอชุดเตรียมคือเก่าล่ะ ชุดห้าน้อยนะ
แม่น
เพราะว่าเขาเจ้ามักชุดรวม กับเขาจับหลายๆคู่เนี่ยมันสามารถเล่นได้หลายหม่องหลายบ่อน แต่พอลี่มัน มันเป็นชุดสถิติแบบ เกินชุดยังชุดโทรทัศน์
ถอดรหัสครับ
อืมมันเลยอยากเข้าไป
เอาเลขที่เพิ่นออกแล้วมาถอดเอา
มันเลยอยากเข้าไปหลาย
ว่ามันสิเป็นเลขตัวใดต่อไปจั่งซี้
มันเลยไปเข้าหลายหม่องหลายบ่อนนะมันเป็นเลขเลขที่มีที่มานะ
ค่ะ บ่เข้าใจมันเข้า
มันบ่แม่นเลขเฮ็ดมั่วมานะ
บ่ครับบ่แม่นเลขมั่วครับ
อืม เพราะมันมั่วมันก็สิคงบ่เข้าดีปานนี้เท่าซุมื้อเนาะบัดนี้เนาะ
ครับครับ
คือจะเอาของตัวมาจับเอาปานนี้โอ้ยเลขหาน้อยเฮาบ่ได้เข้าดูปานนี้ดอก
จั่งซี้ล่ะกินข้าวก็ได้กินสวยๆฟังเสียงเอาโลด
อ่าจนเสียงเฝ้าเด้
จดแล้วค่ะ
<laughs>
<laughs> เอานะครับขอบคุณหลายๆทุกกำลังใจเด้อนะครับที่ที่ชมมามานะครับเนาะ
ค่ะ
อืมก็ยอมรับเนาะ
ค่ะ
สิ่งใดบ่ดีก็ แก้ไขเนาะสิ่งใดมันบ่แม่นเฮาก็เถียงกันหน่อย
ค่ะ <chuckles> ก็เถียงจักหน่อย
<laughs> พอหอมปากหอมคอพอได้สู้กันซั่นแหละนะครับช่วงมันๆเนาะพอลี่เด้อ
เว้าตามหลักแล้วให้กำลังใจกันดีกว่ามันจั่งม่วน
แม่นแม่นแม่น
<laughs>
เฮาอย่าคิดเป็นซีเรียสซีเรียสนะนะครับ
แม่นอยู่
แม่น
อืม เฮาเฮ็ดคลิปก็พยายามเฮ็ดให้มันตลกเด้เพื่อคลายเครียดเนาะ บ่เฮ็ดให้ซีเรียสเด้
ผู้เบิ่ง ผู้เบิ่งก็สิได้ตลกนำ
อ่าเฮาก็แต่ละมื้อแต่ละเว้นเรื่องเครียดเฮาก็เบิดอยู่แล้วนะครับ พอมันคลิปเฮาก็มีความสดชื่น อารมณ์ดีไปเนาะ
ค่ะ
เออ เอาช่วงพอลี่ครั้งสุดท้ายครับ แล้วแล้วนะครับลูกค้าก็รอตัดผม บ่ได้อยู่ในเศร้าเด้อพอลี่จนเสียงฟ้าวแล้ว
ครับมันชุด จับเองครับ ชุดจับเอง
จับเอง
ครับผม
ผมจะเห็นแนวทางแล้วล่ะ
อืม
ตัว V นี่มันนี่เป็นตัว V คว่ำตัว V หงายเด้อครับเด้อครับ
ครับผมอ่ะพอลี่
ครับ
ชุดจับให้ครับผม
อันนี้คือ ชุดจับมาให้เบิ่งครับ ว่าสิมีตัวโดนใจบ่คันบ่โดนใจก็วางไว้ให้แล้วสำหรับจับเองครับหกตัว
โชคๆมันๆเนาะพอลี่เนาะ
ครับผม
เอาล่ำรวยสุขทุกคนเด้อนะครับขอบคุณนางพอลี่อะไรนะครับ
ผู้ใดมาเข้ามามองเห็นแล้วให้โชคหมานทุกคนทุกคนครับ
อ่ะรวยๆกันครับสวัสดีครับ